มาดูวิธีการเก็บเต็นท์แบบที่เขาโยนไป
อ่าเปิดนี่หมดก่อนก็ออกเปิด
โดยผู้กองสกุลศักดิ์
อ่าเปิดให้หมด
อ้าว
เปิดหมดเลยครับ
ขั้นแรกต้องเปิดหน้าต่างมันก่อน
เปิดหน้าต่างทั้งสองด้านให้หมด
อ
พอลมออก
จับรวบเข้าหากันครับจับรวบมาหากันครับ
หากัน
เสร็จแล้วตั้งขึ้นครับ ฟับ
อ่าบิดหนึ่ง
ฟับนี่ครับ
บิดสอง บิดมันต้องบิดอีกทีนึงมันจะเล็กกว่านี้
พอแล้วพี่
สองด้าน
มันไม่ได้แล้วดิ
มันมันบิดได้สามทีหนึ่ง
เสร็จแล้วก็แต่ง
ยาไม่เอาแล้วยาไม่เอาแล้วครับ
เออ
บิดอีกทีนึงบอกไว้ตรงกลางเนี่ย
ยาเยอะเก็บไปด้วย
บินไงอ่ะ
เออนั่นแหละเนี่ยเนี่ยขอบเนี่ยไอ้ขอบเนี่ยบิดอีกรอบนึง
เอานั่นพอแล้วครบแล้วนะครับครบแล้ว
อ่า
นี่เป็นตัวอย่างการบิดรอบแรกนะครับต่อไปบิดรอบสอง
พี่ อ่า ฝีมือไม่ดีก็จะประมาณนี้
นี่ไงตัวนี้
อ๋อมันติดมันติดมันติด
เออ
เหมือนฝาใหญ่แล้วนี่
ปกติตัวนี้มันจะมีซองใส่ด้วยใช่ไหม
คมเลยคมมดคมมกเลยกิ้งไปล้อแม็กเลยล้อแม็กเลย
ไอ้กลัวเอาเป็นเป็นครู
อันนี้คือเป็น เป็นการที่เก็บ
เอาครูเอาครูเจือดีกว่าครูเจือดีกว่า
เก็บที่ไม่ถูกวิธี
ไม่เอานี่เวลาเวลากลางกลางเวลากลางกลาง
แค่นั้นแหละพอแล้วพอแล้วพอแล้วนั่นแหละ
ครับดูนักเรียน
อ๋อวิธีการกลางวิธีการกลาง
กลางโยนมากลาง
อ่า
เอาพี่ศักดิ์มาเก็บให้ดูหน่อย เอาพี่ศักดิ์มาเก็บให้ดูหน่อยเร็ว อะไรนะ ไม่ได้เหมือนกัน เก็บไม่ได้เหมือนกันนี่วิธีการกลางเล็กกว่านี้อีก
ต่อไปเป็นการรอบแก้ตัว
อ่ารอบเก็บตัว
เนี่ย ไม่ไม่ไม่ไอโค้งโค้งมันอาจจะบิดเบี้ยวไปหน่อย นี่จับ
ผมมารัดไปก่อนพี่เดี๋ยวก็
ปกติพี่ผมทีเดียวก็ได้แล้วนะแต่แปลกไว้ทำไมมันยากกว่านี้
คือตื่นกล้องตื่นกล้องไปนิดนึง
บิดเหลี่ยม บิดเหลี่ยมบิดเหลี่ยมผิด
ตื่นกล้องไปนิดนึงครับ
อีกอันไม่มีถุงใช่ไหมพี่
อ่าพับรวบเก็บมาแล้วก็ตั้งขึ้นประมาณนี้
ตัวนั้นแหละเท่านั้นแหละเชื่อดิ
เสร็จแล้วก็นี่ครับมีท่า slow motion ให้ด้วย
อ่านี่มันจะเป็นเลขแปดอ่ะ ตัวนิดหนึ่งตัวนิดหนึ่ง อ่า
แล้วก็ดัดลงไปครับ
เนี่ยมันเล็กกว่านี้
เนี่ยมันก็แค่นี้
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ทำแค่นี้หอบครับ ดูที่อายุครับ
โอ้ยเหนื่อยเว้ย คืนนี้เมียผมเลยนะ
แล้วจะเดินทางไกลนะครับแต่แค่เก็บเต็นท์หอบ แล้วก็ยัดใส่กระเป๋าไม่ได้
ได้ได้พี่ช่วยกัน มันใหญ่ มันจะพอดีเป๊ะเลย
กระเป๋ามันใหญ่นะเอออ๋อ นี่ครับ เสร็จแล้วก็รูดชิปเก็บ
มันจะพอดีเป๊ะเลย
ไม่เป๊ะสิไม่ได้
อืม
ไม่ไม่ดัดหน่อยพี่ดัดดัดลวดนะมันจะได้พอดี
นี่น่าจะไอพวกลูกเสือเนตรนารีเขากลางกันนะ
อืม
โทรมาตอนนี้
ได้ไหมได้พี่รูดซิปเลยครับ รูดซิปเลยพี่รูดซิปเลย
รู้ซิกางเกงไงนะ
รูดซิปตรงนู้นอ่ะรูดเลยรูดรูดสไลด์มาเลย
อ๋อ เออแล้วมันก็ยัดยัดอยู่งั้นแหละ
ครับ
โค้งมันอาจจะเบี้ยวไปหน่อย
ใช่
เออโค้งมันอาจจะบิดเบี้ยว
กดลงกดลงกดลง
เหรอ
อ่า
เข้าด้วยความ
เบียร์เบียร์หกกระป๋องนะครับ
คืนขมขมคืน
อันนี้ต้องเป็นบ่ายๆแล้วมั้ง
เนี่ยทำไมหอบหอบแรงขนาดนั้นน่ะ
เรียบร้อยครับ
เบียร์เบียร์หกกระป๋องนะครับเบียร์หกกระป๋อง
อ่า ตอบด้วยความขมขื่นคืนขม
นี่เรียบร้อยครับ
เต็นท์ตัวเองอะจะเก็บไม่เป็นเลยพี่พี่โอเต็นท์ตัวเองยังเก็บไม่